ตัวนี้นะครับเป็นปลอกหุ้มพวงมาลัยในรุ่นของ Mitsubishi นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับใครที่ถามหาในรุ่นของ Mitsubishi ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเป็นปลอกหุ้มพวงมาลัยนะครับ ที่มีโลโก้ด้านบนแบบนี้นะครับนี่ ด้านล่างก็จะสกรีนคำว่า Mitsubishi มาให้แบบนี้นะครับตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นรถ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นทุกปีบอกได้เลยว่าทุกรุ่นทุกปีนะครับที่เป็นรุ่น Mitsubishi เนาะใครที่ใช้รถรุ่น Mitsubishi อยู่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับในตะกร้าสินค้ามันจะมีทั้งสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับสีแดงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ตัวสีแดงตรงนี้มันเป็นรุ่นของ Honda เนาะนะครับแต่ในตะกร้านี้นะครับเป็นของ Mitsubishi ใครที่หารุ่นของ Mitsubishi อยู่เนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ปลอกหุ้มพวงมาลัยแบบนี้นะครับที่มีโลโก้แบบนี้เลยสวยงามครับตัวนี้ทำจากหนังคาร์บอนไฟเบอร์ครับเวลาเราจับเนี่ย ถนัดกระชับมือนิ่มนุ่มนะครับตัวนี้นะนิ่มนุ่มมากครับ ด้านในนะครับ มียางรองมาอย่างดีนะครับ เขาจะรองมาเพื่อไม่ให้มันเสียรูปนะครับตัวยางนี้นิ่มมากครับนุ่มมากสัมผัสแล้วนุ่มนิ่มเลยอ่ะ เนี่ยดูนะฮะ เวลาเราจับเนี่ย ถนัดนะครับกระชับมือด้วยนะครับ เวลาเราสัมผัสเนี่ยตัวสีดำก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะออกมาแบบนี้เลยสีดำก็จะกลมกลืนกับข้างบนนี้เลยเพราะว่าตัวด้านบนนี้เป็นลาย Kevlar เนาะนะครับ Kevlar สีดำอยู่แล้วนะครับขอบสีดำก็จะกลมกลืนกันไปเลยนะครับอยู่ที่คนชอบนะใครชอบสีแดงก็จะเป็นแบบนี้ครับผมจะพูดทุกคลิปเลยนะครับสำหรับการหุ้มพวงมาลัยเนี่ยหุ้มทำไมนะครับหุ้มเพราะอะไรนะครับการหุ้มปลอกหุ้มพวงมาลัยแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องหรือว่าดูแลรักษาพวงมาลัยรถยนต์ของเรานะครับไม่ให้มันเก่ามันสีมันซีดมันจางไปนะครับเวลาที่เราสัมผัสบ่อยๆสัมผัสนานๆนะครับมันจะขึ้นเงา มันจะสึกมันจะหลอมันจะซีดมันจะจางลงนะครับซีดจางไม่พอนะครับพอใช้ไปนานๆไปเนี่ยโอกาสที่จะ มันลอกมันร่อนก็มีนะครับผมก็เลย แนะนำทุกคนนะครับให้หุ้มไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าหากเราหุ้มไว้เนี่ยอย่างน้อยนะครับมันก็เป็นการป้องกันหรือว่าดูแลรักษาแล้วก็จะทำให้เวลาเราหมุนพวงมาลัยหรือจับพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ลื่นด้วยนะครับ